สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ มาตอบคำถามนะครับที่มี เพื่อนๆถามมานะครับว่าไม่จ่ายหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมีผลอย่างไรนะครับ ก็ มีผลอย่างไรนะครับ ก็โปรดฟังเลยนะครับว่ามีผลอย่างไรนะฮะ ก็ ถ้าเราไม่จ่ายหนี้บัตรเครดิตนะครับ ผลก็คือ จะมีการทวงถามหนี้จากสถาบันการเงินนะครับ หรือสำนักงานกฎหมายนะครับที่ได้รับการว่าจ้างนะครับ ตามพรบทวงหนี้นะครับ ผ่านช่องทางการติดต่อ เช่น การส่งจดหมาย การส่งข้อความทาง SMS และโทรศัพท์ ทวงนะครับ ตามกฎหมายทวงหนี้นะครับได้วันละ1ครั้งนะครับ ต่อมานะครับทำให้เครดิตเราเสียหายนะครับ เพราะธนาคารครับหรือสถาบันการเงินก็จะรายงานข้อมูลที่ค้างชำระ หนี้ของเรานะครับ ไปยังบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือวงเล็บนะครับเครดิตบูโร ทำให้ประวัติการเงินเราเสียนะฮะ จนถึงขั้นอาจจะติดแบล็คลิสต์ได้เลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ถูกฟ้องร้องจากสถาบันการเงินนะครับจนถึงต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับทำให้เสียเงินเสียเวลานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็หลังจากมีคำพิพากษาของศาลและไม่ชำระหนี้เขานะครับ ก็จะถูก อายัดเงินนะครับ หรือยึดทรัพย์เพื่อนำไปชำระหนี้ที่คงค้างอยู่นะครับ ก็ ถ้าไม่จ่ายหนี้บัตรเครดิตก็จะมีผลตามมาอย่างนี้แหละครับ ก็ถ้าเป็นที่ถูกใจก็โปรดแชร์นะครับ ช่วยแชร์ไปเยอะนะครับ สวัสดีครับ